สวัสดีครับ อัปเดตเส้นทางฝนและสภาวะอากาศในเช้าวันหยุดราชการนะพี่น้อง เสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้การเดินทางของฝนนะฮะของฝนพี่น้องน่าจะจัดเน้นๆให้กับภาคเหนือและก็ภาคอีสานฉ่ำอุลาหลายพื้นที่หน่อยนะครับสำหรับภาคอื่นๆก็ยังคงมีฝนตกกระจายนะฮะทรงเดิมๆจากปัจจัยอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกันนะครับ โดยจากภาพที่ทุกท่านเห็นนะฮะเป็นอัปเดตล่าสุดของโมเดล เอ เอ็ม เอส แอล พี นะฮะในเช้าวันศุกร์เมื่อวานตีห้าครึ่งนะฮะแสดงความผิดปกติหรือความผกผันความดันอากาศเฉลี่ยระดับน้ำทะเลนะฮะพี่น้อง ซึ่งรันคาดหมายในวันที่แปดนะฮะในวันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะฮะก็เป็นแบบจำลองระยะยาวนะพี่น้องสี่สิบหกวันแต่เราดูกันเพียงแค่เดือนเดียวเนี่ยครับพี่น้องดูสีกันเป็นแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเคยดูกันแล้วเนี่ยเมื่อปลายเดือนกันยายนจำกันได้ไหมฮะ ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวผมเล่าสั้นๆอีกทีนะพี่น้องเพื่อความเข้าใจตรงกันนะฮะสีสเกลฮะพี่น้องดูด้านล่างนะฮะด้านล่างของภาพนะฮะสีสเกลล่างฮะดูด้านซ้ายมือก่อนนะซ้ายมือนั่นก็เป็นค่าความกดฮะความกดอากาศต่ำแสดงความร้อนความชื้นนั่นแหละฮะติดลบมากสีเข้มมากน้ำเงินไปจนถึงสีม่วงก็เป็นความหมายว่าความกดอากาศนั้นต่ำมากฮะมันก็จะเกิดอะไรครับพายุฝนรุนแรงนั่นเอง ด้านขวามือนะฮะไปดูด้านขวามือแสดงค่าบวกนะฮะความกดสูงอากาศจมแห้งเย็นนะฮะยิ่งบวกมากสีเข้มไปทางขวามือมากฮะจากเหลืองไปแดงไปชมพูนั้นก็จะยิ่งทำให้อากาศนั้นหนาว ยิ่งหนาวยิ่งเย็นมากนั่นเองนะฮะก็มีประมาณแค่นี้แหละฮะพี่น้องมองเล็งไปทางด้านขวามือด้านบนนะฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับก็จะเห็นว่าวงกลมสีฟ้านั้นนั่นมันก็คือแสดงเป็นค่าความกดต่ำฮะความกดต่ำไประดับสีฟ้าขึ้นไปนั่นก็คือเป็นพายุนะพายุโคอินุฮะตอนนี้ก็หมุนวนเคลื่อนเลาะอยู่แนวฝั่งตอนใต้ของประเทศจีนนะฮะ แล้วก็โมเดลคาดหมายว่าเขาก็จะสลายตัวไปในวันที่เก้าตุลาคมเนี่ยที่จะถึงเนี่ยฮะ ทั้งนี้หากท่านใดเคยดูเคยดูคลิปที่ผมนำเสนอตอนสิ้นเดือนกันยายนจำกันได้ไหมฮะคลิปหน้าปกแบบนี้ฮะน่าจำกันได้ว่าเส้นทางเป็นไปตามคาดหมายนะครับของโมเดลนี้แต่แรกเลยนะครับที่ให้มา ในเดือนที่แล้วก็คือให้พายุนั้นสลายตัวตอนใต้ของจีนไม่ได้ถูกลมหนาว กดลงมา แล้วก็เข้าประเทศไทยเราตามเสียงลือเสียงเล่าอ้างแต่อย่างใดนะฮะ ซึ่งก็นับว่านั่นก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าแบบจำลองนี้ยังคงเสถียรพอเชื่อถือได้นะฮะใกล้เคียงอยู่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องฟังนั่นเองนะฮะว่าโมเดลระยะยาวผมจะดูความกดเฉลี่ยเป็นหลักนะฮะมันจะเสถียรและจากภาพนะฮะเราก็จะเห็นว่ามีกลุ่มความผิดปกติของความกดอากาศต่ำอยู่นะฮะสองกลุ่มเห็นไหมครับพี่น้องติดลบ ก็เป็นสีฟ้าๆนะออกน้ำเงินเข้มนะฮะสองลูกนะฮะนั่นก็หมายความว่าเป็นการเกิดพายุแล้วแหละฮะขึ้นมาอีกสองลูกบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนะฮะ โดยโมเดลแสดงการเคลื่อนไหวหรือทิศทางของพายุทั้งสองนะฮะก็แสดงกันในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบหก ตุลาคมพายุก็จะไม่เห็นแล้วฮะ นั่นก็คืออะไรครับก็ให้ลูกขวามือนั้นขวามือสุดนั้นเคลื่อนไปทางแปซิฟิกด้านบนไป เกาหลีญี่ปุ่นนะครับในขณะที่พายุด้านซ้ายนะฮะใกล้ของเราเนี่ยครับซ้ายมือก็ย้ายตัวเองลงทะเลจีนใต้แต่ก็ไหลไม่ถึงชายฝั่งเวียดนามนะฮะพี่น้องเห็นไหมครับมีแนวโน้มถูกดึงไปตามพายุด้านขวามือหรือสลายตัวลง ในวันที่สิบหกนะฮะไม่เกินวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเห็นไหมครับอันนี้คือเส้นทางหรือแนวทางพายุนะที่พี่น้องมีเขา มีถามเข้ามานะฮะนี่ก็คือคำตอบ สำหรับแนวโน้มอากาศหรือความดันผิดปกติเฉลี่ยนะฮะในพื้นที่ประเทศไทยของเรานะฮะพี่น้องมาดูกันเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปนะคือวันที่แปดไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเลยนะฮะทางตอนบนของประเทศไทยเรานั้นในภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกยังคงมีกระแสอากาศจากทางด้านตะวันตกนะครับเติมความร้อนความชื้นนะฮะนั่นคือลมมรสุมเข้ามาเป็นช่วงๆนะฮะจากอะไรครับจากพื้นสเกลสีเหลืองอ่อนหายไปนะฮะเป็นสีปกตินั่นก็คือสีเทาฟ้าซึ่งก็มันก็แสดงว่าจะมีการยกตัวตกของฝนในพื้นที่ต่างๆในช่วงนั้นๆนะฮะระยะนั้นๆสลับกับการเคลื่อนลงมาปกคลุมนะฮะของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ระลอกปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะฮะซึ่งแสดงโดยสีเหลืองเข้มนะฮะ สีเหลืองเข้มขึ้นนะฮะ ที่ลามเข้ามาในพื้นที่เหนือและอีสานเห็นไหมครับพี่น้อง นั่นก็หมายความว่าเมื่อมีการปะทะอากาศนะฮะเย็นช้อนร้อนชื้นเป็นฝนฟ้าคะนองแล้วจากนั้นพื้นที่ของภาคเหนือและอีสานส่วนใหญ่นะฮะก็จะฟ้าใสไร้เมฆนะฮะที่เกิดจากการปกคลุมของมวลอากาศเย็นเป็นระยะระยะนั่นเองต่อไปนี้นะครับตั้งแต่วันที่แปดไปจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคม ฝนส่วนใหญ่ก็จะเน้นจากแนวปะทะแล้วนะครับพี่น้อง โดยในพื้นที่ภาคใต้นั้นจากพื้นสีสเกลก็ยังคงเป็นสีปกติคือฟ้าออกเทานะฮะเป็นส่วนใหญ่นั่นก็เป็นเพราะว่าพื้นที่จะได้รับอิทธิพลจากการเคลื่อนลงมาของมวลอากาศเย็นนั่นก็คือทำให้ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนะฮะก็จะเริ่มมีฝนต่อเนื่องตกกระจายจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงลงมานั่นเองมันก็ผ่านน้ำเข้าพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเป็นหลักนั่นเองครับพี่น้อง โดยในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์อัปเดตโมเดล ซี เอฟ เอส Forecast นะรายสัปดาห์ล่าสุดนะฮะคาดการณ์การยกตัวของกระแสอากาศหรือการตกของฝนในครึ่งหลังของเดือนตุลาคม ที่ติดกันไว้นะให้พี่น้องฟังท่านใดสนใจก็ติดตามกันนะครับ สำหรับลักษณะอากาศในวันนี้ฮะตามภาพนะพี่น้องก็เป็นพื้นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยด้วยกำลังปานกลางนะแนวพัดวันนี้พัดยกเอียงฮะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะฮะอย่างแท้ๆมรสุมไทยเลยนะฮะไหลผ่าน ทุกภาคนะฮะเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ของประเทศไทยทั้งหมดนะฮะ แต่ในช่วงตกค่ำตกดึกไปนะฮะกระแสลมมรสุมจะเริ่มมาอีกหนึ่งทิศทางนะพี่น้องดูด้านบนนะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งพัดพาตามหลัง มันก็พัดพามาตามหลังแนวความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่กำลังเคลื่อนหรือแผ่ลงมานั่นเองนะฮะจากเส้นไอโซบาร์เห็นไหมครับมันก็จะมีสายลมตามมา โดยทั้งนี้สายลมนั้นมันก็เดี๋ยวก็มันจะมาปะกันในพื้นที่อีสานนั่นแหละครับโดยมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือนะฮะวันนี้ก็ร่องมรสุมก็พาดผ่านภาคเหนือเข้าหาพายุลูกหมาหรือโคอินุที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ติดชายฝั่งประเทศจีนนั่นแหละครับในขณะที่คลื่นกระแสลมบนในบรรยากาศชั้นกลางวันนี้ก็พัดด้วยกำลังอ่อนนะฮะ มีกำลังปานกลางทางลมที่เฉพาะทางลมที่วนออกจากขอบหย่อมทางด้านซ้ายที่อยู่ตรงอ่าวมัตตบัน แนวการพัดของกระแสลมบนระดับบนเนี่ยฮะพี่น้องก็ดูตามลูกศรสีเหลืองส่วนลูกศรสีแดงก็รู้ๆกันอยู่เป็นแนวลมมรสุมเซาเวส ดังนั้นในวันนี้นะครับพี่น้องนอกจากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือแล้วนะฮะจากแนวลมมรสุมพัดยกล่องยกรางฮะพัดเป็นทรงยอดนิยมพัดผ่านปกคลุมเนี่ยฮะก็จะทำให้มีฝนตกกระจายในทุกภาคเลยนะครับเหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงภาคใต้แต่ด้วยลมมรสุมเขามีกำลังที่ระดับปานกลางนะฮะยังจำกัดอยู่การยกตัวของฝนยังคงอยู่ในระดับเล็กน้อยนะฮะไม่เกินปานกลางนะฮะโดยทั่วไป โดยที่โดยพื้นที่ฝนเน้นๆในระดับมีปานกลางถึงหนักได้นะฮะน่าจะอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ทางด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคกลางนะพี่น้อง เนื่องจากว่าพี่น้องดูสิครับทางลมระดับบนนะฮะมันพัดวนออกจากขอบหย่อมเป็นลมใต้นะฮะ แล้ว ที่สำคัญก็คือพัดยกประสานกับลมมรสุมนั่นเองพัดผ่านพื้นที่ทางด้านตะวันตกขึ้นไปก็อาจจะมีฝนเยอะนะฮะได้มากกว่าเขาในขณะที่ภาคอีสานด้านขมขวานก็เช่นกันนะฮะ ค่ำดึกไปวันนี้ฮะค่ำดึกไปดึกๆอาจจะถึงรุ่งสางไปอาจจะมีฝนนะในระดับปานกลางขึ้นไปได้นะฮะจากแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นฮะ หรือลมระดับเดียวกันสองทิศทางพัดปะทะศอกกันนั่นเองนะ โดยตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่แปดตุลาคมภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำปางลำพูนเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นะฮะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะฮะศรีสะเกษชัยภูมินครราชสีมาสำหรับภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรี ราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาคร สมุทรปราการนะฮะภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ตกได้บริเวณจังหวัดปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดโดยที่ภาคใต้ วันนี้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ระนองพังงาภูเก็ตตรังสตูลพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสในขณะที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ก็ตกได้ในทุกแขวงนะประเทศลาวโดยฝนนั้นก็จะมาเน้นหนักนะในแขวงบริคำไซคำม่วนสวรรณเขตนะครับ คลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรสวัสดีครับ